สวัสดีค่ะ
ค่อนข้างจะซึมซับไวเลย ก็คือเดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะคะ น้องพร้อมออกงานแล้วนะคะเฮ้ย รู้สึกแก่มาก
พี่จีร้องเลยค่ะ
พี่จีร้องเลยค่ะพี่จีร้อง
เลยค่ะเย้
เอาจริงป่ะรู้สึกแบบเข้าใจพี่รุ่นหนึ่งมากขึ้น ให้ถ่ายอ่ะให้ถ่ายนี่คืออะไรให้ถ่าย
กาลเกต
กาลเกตเหรอเนี่ย
ถ้าไม่อยู่มันก็เงาเงามันก็ยังไงอยู่นะ Someday เรานั้นก็คงได้พบกันใหม่ Love you I say goodbye my dearest
อุ้ยเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยสรุป
จำหนูได้ไหมคะ
หนูทักไอจีพี่ไปอ่ะ
ใช่ พี่จีคะหนูชื่ออะไรคะ
พี่จี้คะหนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
โอ้ยหนูเดินอยู่
ลืมปิด
อ๋อดูไลฟ์อยู่เหรอ
แล้วมันดีเลย
ไหนไหนทักมาไหนไหนทักมาไหนไหน
ไม่หนูไม่ได้ทักนี่มันทัก
อ๋อ อ๋อ ชื่อซินดี้
แล้วหนูอ่ะ
คนนี้ทักไงคนนี้ทักมา
โอ้ย
คือเฮ้ยสองคนนี้ที่พี่เจอลิฟต์สองคนแรกเลยปะ
ใช่แล้วพี่ก็ทำไง
ไม่พี่มองไม่เห็นพี่สายตาสั้น
หนูก็เดี๋ยวเขาบอกเออ
นี่
ค่ะ
มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้รกมากของพี่วีนะจำไว้ของพี่วีนี่ดูแบ่งเขตกันชัดเจน
ใช่ พี่จีเป็นคนเรียบร้อย ใช่พี่จี้เรียบร้อยมากพี่จี้น่ารักมาก
จริงจริงโลกหุยน่ารักอ่ะชุดนอนเข้าเซตหรอ
หนูเพิ่งเปลี่ยน
เอาเพิ่งเปลี่ยน
เมื่อกี้เขาบอก
ชีเดินมาแบบนี้เลย อย่างนี้เลยทาอยู่ตรงนี้ไม่รู้เปื้อนหรือเปล่าตรงนี้
ไม่อย่าให้ทายน้องอยู่มอะไร
ม.3
ถูกปะโอ้ยผิด
ม.2เห็นไหม
พี่จีจริงไม่ถามชื่อหนูเลย
ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง
มอมาข้างหน้า
โมนี่อันนั้นรุ่น3ลอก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  ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เออ
เป็นเรือ
ล้อเล่น
เป็นเรือ
โมบายอันนี้รุ่นหนึ่งโมบาย
เป็นเรือค่ะ
เป็นเรือเหรอ
เขาจะรู้จักเหรอ
ไททานิกอะ มอมาใช่ไหม
สระอา
มาเบลผิดวง ไม่ใช่
มาเบล
ล้อเล่นล้อเล่นใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไกลมากค่ะ
มารีน
เฮ้ยเฮ้ย
แฟนคลับเขียนแน่เลย
พี่มองไม่เห็นพี่สายร้านไม่ดี
พี่อย่ามาโกหก
แต่พี่ใส่คอนแทคเลนส์อยู่แน่เลย
ใช่พี่ใส่คอนแทค
พี่จำได้จริงๆอ่ะลองสอบพี่กันอันนี้
หนูเสียใจ อ่า
มารีน
อุ้ย อันนี้
ซินเจยุอี
แล้วพี่
ส่งมาไม่ทันนะจะให้เล่นอะไร อ๋อหนูยังไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหม
ไม่ได้
อยากไลฟ์ไหม ได้เดี๋ยวเดือนหน้าพี่
หืม
40 นาที
ฮะ
อุ้ย
พี่จะโยนให้หนูเลยเหรอ โอ๊ย
เราเล่นเราเล่นเราเล่นปกติมาเห็นปะเห็นมาไลฟ์กับพี่ๆใช่ไหมเขาถามอะไรกันปะ
เขาให้แนะนำตัวแต่ยัง
อ๋อแนะนำตัวใช่ไหมพี่อยากเปลี่ยน catchphrase พี่มากเลยพี่ไม่ชอบเลยอะ
อยากเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
พี่นึกไม่ออกไงพี่ก็เลยใช้มาถึงทุกวันนี้ไง
หนูก็นึกไม่ออก
คุยอะไรกันดีอะ
อ่ะเพราะพี่จี้เหงาหนูก็เลยเคาะเรียกพี่
ใช่พี่จี้บอกว่าพี่จี้เหงา
อ๋อ
ใช่พี่จะอยู่คนเดียว
แล้วก็เงียบ
อ๋อคือดูแลพี่แล้วพี่พูดว่าเหงาใช่ไหม
ใช่ <laughs> หนูดูตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ใช่พี่จี้รันกด
วิฉันก็ไม่น่านับถือเลยสินะ
อ้าวก็พี่น่ารักไงก็เลยอยากพิมพ์ด้วย
พี่น่ารักเหรอ
ใช่พี่สวยด้วย
พี่สวยด้วยเหรอ
ใช่พี่สวยด้วย
โอเค
รวยด้วยสวยด้วย
จำไว้คนนี้ชื่อมารีนนะคะ
โอ้ย ขอโทษค่ะ ใช่ค่ะ
รวยด้วยเหรอ
ใช่ค่ะรวยด้วยค่ะทำไมพี่ทำหน้างั้น
อ่ะเริ่ม
พี่ไม่รวยเหรอ
ฉันเชื่อได้ไหมเนี่ย อีกแป๊บนึงพี่ก็ไป อุ้ยเนี่ยตอนเข้าวงพี่ก็ดัดฟันอย่างนี้เลยนะ
ใช่ไง
ใช่หนูเห็น
ไม่เห็น
เห็นเหรอเห็นจากไหน
อ๋อ เห็นจากพี่
เห็นจากโซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดียอุ้ย
โซเชียลมีเดีย
รู้สึกแก่มาก เอาจริงป่ะรู้สึกแบบเข้าใจพี่รุ่นหนึ่งมากขึ้น
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนพี่เข้ามาก็ประมาณม.4 ใช่ไหมแล้วพี่เขาก็แบบเหมือนจะจบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็บอกฮะม.4
อ๋อ
หรออันเนี้ยหนูป.4 ใส่หนูอ่ะ
มาสิ หนูชอบฟังพี่จี้ตีกับพี่วีมาก
หรอ
ใช่หนูนอนห้องหนูชอบฟังมากเลยหนูแบบปิดทุกอย่างเพื่อหนูจะฟังพี่
เธออยู่ทีมไหนล่ะ
จี้ไง
ใช่เพราะว่าตอนนี้มีพี่อยู่คนเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ปกติพี่วีอยู่หอบ่อยได้มาหามั้งปะ
ไม่กล้าหนูกลัว
ทำไมเธอกลัววีล่ะ
พี่เขาไม่รู้น่ากลัวไม่กล้ามาเนี่ยไม่กล้าเคาะคุยเลย
พี่วีเขาของที่นี่
เอ้ยพี่วีของพี่ไม่
เออ
ฟังค่ะ
ของใครนะ
ของ อ่ะค่ะ
หรอพี่วีน่ากลัวหรอ
ใหญ่
พี่น่ากลัวพี่วี
ไม่ พี่น่ารัก ไม่หน้างั้น
น่ารักหรือน่าตลก
น่ารัก น่ารัก
เข้ามาที่จอใหม่
น่ารัก
นี่
กอดพี่จี้
ก่อนตอนนี้หรอเฮ้ยพี่อาบน้ำแล้วหรอพี่จะสกปรกหรือเปล่า
อุ้ย
เขาไม่ได้อาบ
หนูอาบแล้วค่ะหนูอาบแล้วหนูหอมมากเลยหนูฉีดน้ำหอมแล้วเรียบร้อย
โอเค
แต่มันหายแล้ว
อ๋อ อ๋อเราเป็นแบบว่าธีมชุดนอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
ไม่แต่หนูอาบแล้วแต่
หนูไม่อาบไง
อ๋ออาบแล้ว
พี่อาบแล้วเหรอ
ปกตินอนกี่โมงอะเป็นเด็กเลย
เอ้ยอะไรหนู
นอนดึกเหรอ
จะให้พูดเหรอคะแต่เมื่อวานพวกหนูนอนเร็ว
ใช่
ให้ทายว่ากี่โมงคะ
เร็วคือ เที่ยงคืน
เอ้ยใช่ค่ะ
เห็นไหม
เร็วสุดในเดือนนี้
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เข้าหอมาเร็วสุดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอทำไมนอนดึกอะมันต้องซ้อมเต้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ จัดห้องมาหนูจัดห้องตี 5
จัดห้อง ห้องเราใหญ่ขนาดเลยเหรอ
ไม่ใช่หนูไม่ได้กับพี่ฮูมาเสร็จแล้วหนูก็ไม่ง่วงแล้ว
อ๋อนี่กับพี่ฮู
หนูก็เลยจัดยาวๆเลย
พี่ฮูดุไหม
ไม่ดุค่ะ
ไม่ดุ
อุ้ยหน้ามาเหลือเส้นเดียวแล้ว
เอาเหมือนกันเลย
หนูเหลือเส้นเดียวอุ้ยเหมือนกันเลยเฮ้ยแฝด
เฮ้ยจะต้องตรงต้องตรงตรง
ข้างหลังทำให้เหลือเส้นเดียวด้วย
นี่ตอนนี้นี่อันนี้เคยรู้จักเปล่าคืออะไร
ไม่ถ้าหนูทำแล้วจะเหมือนน้องอุนจิน
ให้ทายอ่ะให้ทายนี่คืออะไรให้ทาย
ไอ้นั่นที่พี่นั่นอะไรวะมันคือ
ไซตามะ
ไม่ใช่กันกล้วย
เฮ้ยไซตามะมีผมปะ
ชบาแก้ว ทำไมพี่จีเงียบอ่ะอุ้ย
ใช่
กาลเกต
ชบาแก้ว
กาลเกตเหรอเนี่ย
อุ้ยหัวเราะดังมาก
ไม่เป็นไรลูก
ใช่หัว
แต่หูดับละ
อุ้ย ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไร
ตัวอนิเมะที่เขาเล่นบาสเกตบอล
ไม่เป็นไรพี่หัวดังกว่าพี่หัวเราะดังกว่านี้
เนี่ย
ลัทธิ
พี่จีเนี่ย
ลัทธิ
อะไรอะ ลัท
ลัทธิไงไม่รู้จักเหรอ
ธิอะไรอะ
ไม่ ลัทธิก้านกล้วยไง
ไม่รู้จัก หนูไม่ได้ดู
โอเค พี่ออกก็ด้วยพี่ออกลัทธินี้ก็ด้วย
นาทีอะไรเอา
กันกล้วย
คืออะไร
ขอโทษแล้วกัน
เปลี่ยนเรื่องไหมคะ
เอ
สนิท
อ
เลยห้องอื่นเขาได้ยินหมดอ่ะ
เราขอเสียงดัง
ถึงปิดก็ได้ยินเราจะมีพี่เชอร์เดิน
เฮ้ย
อุ้ย
มาทุก
ไม่พี่ชอบไปต่างจังหวัด
อ๋อใช่ค่ะ
ๆหลายๆเดซิเบลออกไปต่างจังหวัดใช่ไหม
เสียงดังได้แล้วค่ะแต่ปกติก็ดังนะพี่จีร้องเลยค่ะพี่จี
ยังไม่รอค่ะ
พี่จี้ร้องค่ะพี่จี้ร้องค่ะ
ร้องเลยค่ะพี่จีร้องเลยค่ะเย้
เย้
พี่จีร้องเลย
ร้องไห้ไงร้องไห้ปะ
อ๋อ
ได้ลองเต้นยัง N5BT ชอบแบบไหนชอบแบบไหนดุดันไม่เกรงใจใคร
พี่จี
B3 หรือจะเป็นแฮจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม N5 เป็นเพลงแห่งตัวแทนมานี่พี่สอนอะไรบ้างไหม
สอนให้นอนดึกอ๋อไม่ใช่
สอนให้นอนดึก
สอนอะไรอะสอนเต้นไง
สอนเต้นหนูไม่ค่อยได้เจอน้องรุ่นสี่อ่ะแบบ
สอนให้แปลก
เหมือนเขาจะมีให้อะไรนะให้เป็นรายการที่ไปเจออะไรอย่างงี้ปะ
บัดดี้
ฮะ
เฮ้ยเขายังไม่ได้ปล่อยใช่ไหม
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เหมือนแบบจะมีพี่ๆได้เจอน้องๆก่อนที่จะเปิดตัวอะไรมั้ง
อื
อ๋อ
ม
เออนั่นแหละไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบไม่ค่อยรู้จักน้อง
รุ่นพี่สอนให้แปลกค่ะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะพี่จี้
เอ้ยแต่เพิ่งเจอแล้วเนี่ยสอนเลยเหรอ
ใช่ค่ะดูไลฟ์เนี่ยค่ะสอนในไลฟ์
อ๋อเสพมาอย่างงี้เหรอเนี่ยเสพเยอะก็จะได้รับจริตอะไรแบบเนี้ยยังไม่ได้พูดก็ขำเลย น้องรุ่นสี่น่ารักนะคะไปติดตามได้นะคะ
อุ้ย
ฝากไหมฝากช่องทางไหม
พี่จี้คะหนูชื่ออะไรคะ
พี่ใช่
คนไหนนะขอดูแบบ
หนูค่ะ
เซนเดย์
หนูค่ะ
เอ้า
อ๋อ โอ้ย
มารีน
เออ
แกงแกงแกงแกล้ง
อ๋อแกล้งแต่นั่น
แกงแกล้งเท่านั้นละเดี๋ยวมายืนเรียง14คนเลยพี่จะไล่เป็นตับเลย
เออมี
มี 11 คนค่ะ
11 คนค่ะ
แกก็พูดไปนั่นน่ะใครเขาจะรับ14คนใช่ไหม
นี่ อ๋อใช่ค่ะ
หนูว่าพี่เห็นอีกสาม
11 คนก็พอแล้วจ้ะหนู
พี่เห็นอีก3 คนปะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น โชว์ไปหนึ่งที เก๊กไปเลยหนึ่งที ไปจะไปหลายรอบแล้วไปไปไป bye bye ดีกว่าไปให้น้องมาเร็วๆ bye bye
เออ
bye bye ทุกคนเนี่ยฝากน้องด้วยนะโอเคก็คนปกติพี่ลาไลฟ์ยังไง ดูจบปะ
ไม่จบหนูเปิดเลย พี่เราไปนึงนะคะ
เอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ติ๊กมองเป็นอ้าว
พี่ก็ไม่รู้พี่จบไงพี่จบไม่ถูกเฉย
นี่พี่จีดูพี่จีดู
เฮ้ย
เฮ้ย
ติดตามพี่
ใคร
313วัน บ้าน่ะ
อุ้ย
เราจะมาดูกันนะคะ
คามิเหรอ
เขาจะติดตามพี่300วันแล้วเหรอ
อ้าวสรุปพี่ไม่ได้คามิพี่เปเหรอ
นี่ขอไปแล้ว
ดูของบายาจะ 3,000 วันละ
ไม่
ฉัน300วันจ้ะ
พี่จีอ่ะ
อ๋อ เอาจ้าพี่ไปละพี่ไปละ
ถูก
โอเคสวัสดีค่ะ
ตกใจ อ๋ออ๋อ
ตาปะ คือพี่เป็นคนปิดไม่ถูกอ่ะปิดให้หน่อยปิดให้หน่อย
3 2 1สวัสดีค่ะ
ค่อนข้างจะซึมซับไวเลย ก็คือเดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะคะ
อุ้ยเห็น
น้องพร้อมออกงานแล้วนะคะก็คือได้เลยสองคน เต้นไม่เต้นไม่อุ๊ยเจนิสมาพี่เจนิสเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะปิดไลฟ์ไปหาพี่เจนิสนะคะ
ไปดูพี่เจต่อค่ะเย้
ไป
หนึ่ง
ได้ ไป
สวัสดีค่ะ
เธอเลิศเหรอโอเค เอาหัวใจด้วยหัวใจด้วยอ่ะเธอหมุนด้วยหมุนด้วย
อะไรพี่จี
ไม่เตรียมเพื่อนโอเคบ๊ายบายเออเลิศเลิศนะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
โอ้ยพอจะค่ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
BNK Pioneer เราไปสิ BNK จงเชื่อใจตัวเอง และจงใช้ความดื้อรั้นสักวันของเราเพื่อเป็นผู้นำสร้างฝันให้เป็นจริง ส่งต่อเรื่องราวนี้ให้คนรุ่นต่อไป